คิดถึงใครให้โทรหา แต่ถ้าภาพใน Instagram ของเราหายไป ก็ตามหาได้นะ และกู้คืนได้ด้วย สวัสดีค่ะพบกันใน iT24 ชั่วโมงกับเอิ้น Panraphee ใครเป็นสายมือลั่นบ้างไหมคะ เช่น เผลอกดหัวใจบน IG แฟนเก่า หรือเอามือถือใส่กระเป๋าแล้วมือถือมันก็กดกดกดไปเองโดยที่เราไม่รู้ตัว หรือมารู้ตัวอีกทีก็เผลอลบภาพลบวิดีโอบน IG ไปซะแล้ว หรือมีใครมาแอบลบ ลบได้ก็กู้ได้กับ 5 ขั้นตอน กู้ภาพหรือวิดีโอที่ถูกลบไปบน IG
ขั้นแรกเข้าไปที่ IG หน้าหลักของเรา กดที่สัญลักษณ์ขีด3ขีด เลือกเมนูกิจกรรมของคุณหรือ Your Activity เลื่อนหาสัญลักษณ์ถังขยะ เมนู เนื้อหาที่ลบล่าสุด หรือ Recently Deleted เจอปุ๊บก็กดไปเลย แล้วเราก็จะเจอกับไฟล์ภาพไฟล์วิดีโอที่เราโพสต์เอาไว้ใน IG จะเห็นตัวเลข 30 วัน อันนี้ก็จะเป็นระบบของ IG ที่เขาก็จะเก็บรักษาไฟล์ที่เราเผลอมือลั่นลบไปเอาไว้ให้นะคะ แต่ว่ามีอายุในการเก็บรักษาไฟล์ 30 วันเท่านั้น หากจะกู้คืนก็ต้องรีบกู้คืนภายใน 30 วันนี้ละค่ะ ซึ่งขั้นตอนต่อมาเจอภาพหรือว่าคลิปแล้วก็กดคลิกที่โพสต์นั้น แล้วก็กดที่สัญลักษณ์จุด3จุด ถ้าคิดว่าเราจะลบแบบไม่เหลือเยื่อใย ก็กดลบหรือว่า delete ไปเลย แต่ถ้าเราอยากจะให้ภาพนี้กลับมาอยู่บนหน้าไทม์ไลน์ IG ของเราแล้วล่ะก็ กดเลือกไปเลยค่ะว่ากู้คืนหรือว่า restore ระบบก็จะถามย้ำอีกครั้งนะคะว่ากู้คืนโพสต์ใช่ไหม มั่นใจว่าจะกู้อยู่แล้วก็กดที่ปุ่มกู้คืนไปเลยจ้า
เพียงเท่านี้ภาพหรือคลิปที่ถูกลบออกไปก็จะกลับคืนมาแล้วค่ะ และที่ใครกดหัวใจเอาไว้หรือใครคอมเมนต์เอาไว้ก็กลับคืนมาทั้งหมดด้วย แต่ต้องย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าจะต้องทำภายใน 30 วันหลังจากที่ถูกลบ เพราะถ้าเกินไปกว่านี้ก็จะกู้คืนไม่ได้แล้วนะคะ ส่วนสายคอคนงอนแฟน แค่งอนนะ ก็เลยไม่อยากเห็นรูปของแฟนอีกแล้ว แต่ก็ไม่อยากจะลบเผื่อเธอกลับมาง้อ วิธีนี้ช่วยได้นะ
เพราะเรายังมีฟีเจอร์จัดเก็บหรือ Archive นะคะ เป็นฟีเจอร์ที่เราสามารถเก็บซ่อนภาพหรือคลิปเอาไว้ไม่ให้ใครเห็นบน IG ของเรา ก็คือเก็บเข้า Archive ไว้ก่อน ยังไม่ถึงกับลบนะคะ อย่างเช่นช่วงเนี้ยงอนคุณแฟน แอคแอคทำเป็นซ่อนรูปคู่รูปสำคัญสำคัญของเราดีกว่า จัดเก็บยังไงนะ ทำตามได้เลย ขั้นแรกเลือกรูปที่เราต้องการจะจัดเก็บแล้วกดที่สัญลักษณ์จุด3จุดด้านบนภาพนั้น แล้วก็จะเจอกับฟีเจอร์จัดเก็บหรือ Archive ก็กดเลยนะคะ แล้วรูปภาพที่เราจัดเก็บไว้ก็จะหายวับไปจากไทม์ไลน์เลย อุ๊ย หายไปแบบเนี้ย ใจหายแวบเลย เราลบออกไปแล้วหรือเปล่าเนี่ย แต่ก็ไม่ต้องตกใจค่ะ มันยังไม่ได้ถูกลบไปนะคะ
ซึ่งถ้ามาดูตรงหน้าไทม์ไลน์กันดีๆนะคะ พอเราจัดเก็บ 1 ภาพหรือว่า Archive ไป 1 ภาพ ตัวเลขแสดงการโพสต์จำนวนภาพก็จะหายไปด้วย และคราวนี้ถ้าเราอยากจะดึงภาพที่เราจัดเก็บไว้แล้วกลับมาบนหน้าไทม์ไลน์ก็ทำได้เช่นกัน
ก็แค่เข้าไปที่ IG แล้วไปที่หน้าโปรไฟล์ของเรา จากนั้นก็กดที่สัญลักษณ์ขีด3ขีด เลือกกิจกรรมของคุณหรือว่า Your Activity เลื่อนหาสัญลักษณ์ นาฬิกาย้อนเวลา ชื่อเมนูว่าจัดเก็บแล้ว หรือ Archive เจอแล้วโพสต์ที่เราแอบจัดเก็บไว้อยู่ตรงนี้นะคะ อยากได้ภาพไหนกลับคืนมาโชว์บนไทม์ไลน์ก็กดที่จุด 3 จุด เลือกแสดงบนโปรไฟล์หรือว่า Show on Profile ภาพกลับมาเหมือนเดิมแล้วนะคะ
วิธีกู้ไฟล์ภาพจัดเก็บแอบซ่อนโพสต์ต่างๆบน IG แบบนี้ หลายๆคนก็อาจจะยังไม่ทราบหรือว่ามองข้ามไป ก็แชร์ไปบอกเพื่อนๆกันได้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดเลยกดเลย กดเถิดนะ